ไปฝึกเล่นเลนมาแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เล่นไงวะ
อย่างแรกคือแม็กต้องไปอยู่ตรงนี้ก่อน
เออแปลกๆนะเฮ้ยแต่แปลกๆว่ะเก็บคืนดีกว่า อ้าวไอ้บอสเป็นไรอ่ะ เอามาวะล่ะคิดว่าใช้ Sheriff แล้วตึงเหรอ แอะเออตึง หมดแน่หมดแน่ โอ้ โหบอสเป็นไรอ่ะอ้าวโอ้ยคม
โอ้ย
เอาไปเลยนายวัน
นี่มันไอ้บอสคนเก่าด้วยว่ะโอเคบอสคนเก่าปรับ setting มาละ
เฮ้ย setting งั้นเลยเหรอ setting ไงวะ ขึ้นลงลงซ้ายขวา
นี่ ใช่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 ขึ้นลงแต่บอสคนเก่ามันไม่ได้เล่นนะเปลี่ยนคอแทนบอสคนเก่าไว้หนึ่ง
ยิงยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยอ้าว เรียบร้อยลัดหมด ไม่แบ่งให้เพื่อน ไป rotate rotate เอายิงไม่ทัน
นี่บอสคนเก่ามันตันก่อน นี่ไอ้บอสคนเก่า
เฮ้ยบอสโคตรโหด ตึงครับ
อันนี้คือย่างร่างแยกของเราย่างร่างแยกเรา
<laughs> ร่างแยกพี่มีกี่ร่างครับเนี่ย หลังไฟหลังไฟ ไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ย92เลส
เอ๊ะอย่างน้อยมันก็ตายละ
No more charges
ทำไมสติกเกอร์มาตึงจังวะ ไอ้เกมนี้เลสมันบ้านแข่งไงวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย
แม็กกี้แม็กกี้ ไม่เป็นไร
เอ้า
เฮ้ยเอา skin บักกี้หน่อยดิ
I need this.
โอเค ไอ้บ้า
ให้ไปแล้ว นั่นแหละ skin
โอ้โห เอา skin มันเท่จังวะ
แน่นอนครับน้อง
LGBTQ+ ดีว่ะ
<laughs> มาครบทุกสีบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย เอ้า เอาฝั่งหนูมีไอโซ่ด้วยเหรออ๋อมันกลับมาเล่นแล้ว
ว่าทำไมโดนหมากัดวะแก
Down B.
Behind you one. Cypher.
จะลืมไปเราบอกกี้ดีกว่าไม่ใช่ไม่ได้
Enemy remaining.
Ready. Where is everyone hiding? Cage triggered.
เฮ้ยแม็ก
Cage triggered.
One hit เพื่อน เอาให้หน่อย one hit you got this เนี่ย easy win
120ไปเถอะพี่
ปังปังหาย ไม่เป็นไรเม็ดเดียวเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ฟังมันซื้อกอใหญ่มานี่ไม่หานั่นอ่ะ
ไม่มันซื้อกอใหญ่มันก็ตายอยู่ดี Vandal damage 40น้องลืมเปล่า
ไอ้ไง40ไงแต่พี่117ไม่ใช่เหรอ
117มันยิง damage รวมกันก็เป็น157ป่ะน้อง
เออว่ะมันไม่
157 เออน้อง
สี่ทีมาได้150ดีกว่า
ใช่
เออว่ะ
โอ้น้องตกเลขอ่ะ ก็เขาอยากเลี้ยว
คิวเปล่าเดี๋ยวเราห้าคิวให้
เอ้ยก็เป็นซะอย่างนี้ไงใครจะไปเล่นด้วย
มันเป็นระเบิดคิวไอ้ระเบิดคิว
No.
ไปดีกว่า
You want to play?
Oh.
Let's play.
นี่ไง Phantom ก็เก็บได้
One down.
Cage trigger.
ไอฮิวให้ยูเอง
Wow, my eyes are down.
โลไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเราฮิวอะ
ตัวโดนแฟด
Enemy down.
Nice.
เอสโกเก่า
One enemy remaining.
วัยรุ่น CSGO เก่าแต่ไม่เคยเล่น เอาอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้อันตีไล่เลยเหรอเถื่อนจัดอ้าว เออแลกกันไอ้บอส
Gone here.
สกินกากเอ้ยยอกถ้าฝั่งนู้นพีคมาขอให้ตุย
บักกี้ไม่ตุยหรอกเชื่อเรา
โอเคแล้วมึงก็เล่นบักกี้เนี่ยนะ
It's you and me.
สวยไม่นะไวเปอร์ว้าระเบิดโอ้ my god ฉันโลสู้ๆเพื่อนนั่นคือความหวังหมู่บ้านเออคม reload หยิบยิง
เห็นไหมไอ้บอลคนเก่า
ไอ้บอลคนเก่าเฮ้ยไอ้บอลคนเก่า
ไอ้บอลคนเก่า
ไอ้บอลคนเก่าเก่งขนาดนี้เลยเหรอน่ากลัวเวอร์
เออ
นี่ซ้ายซ้ายมีแน่นอนซ้ายอยู่หลังซ้ายหลังซ้ายแน่นอนปังนี่ไง
ไอ้บอลคนเก่าให้เลือกจัดหรือแวนดอลดีครับพี่ชาย
ไม่เอาทั้งสอง
โอเคไม่เล่นถ้ามันไม่ยิงแถบนั้นอ่ะ
ใช่สองตัวตรงนั้น
Careful now.
เออยิงไม่โดนไอตัวด้านหลังมันถอยไปแล้วหรือไงวะ
One enemy remaining.
เอ้าไหนอะนี่ไง
นั่นแหละ
ทำอะไรอะเลสทำอะไร
อะไรอะไร
อะไร
หัวได้แล้วกันผม
ไม่ผมบอกเลสฝั่งนู้นผมบอกเลสฝั่งนู้นคุณอะหลอนมั่วมั่วผมบอกเลสเลสเลสถือบูมบอดแล้วมันปล่อยมั่วมั่วไม่ได้พูดถึงคุณอย่าอ้าวทำอะไรอะ
รู้ว่าทำอะไรรู้ว่าทำอะไร
ทำอะไรวะ
แบบนี้กัน
All right.
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแพ้
Attackers win.